เหมือนกับตัว Apple Watch ที่ผมสวมใส่เนี่ยถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยมาดูกันเลยฮะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย ราคาเนี่ยแค่หลักร้อยกว่า สวัสดีครับ Multibox ก่อนความหลากหลายกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีอุปกรณ์ gadget ดีๆนะครับที่จะแนะนำเพื่อนๆกันนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับมันก็คือนาฬิกาที่เป็นนาฬิกา smartwatch หรือว่าแบบ smart band ประมาณนี้ครับ แต่ว่าบอกเลยว่าราคาตัวนี้ครับเพื่อนๆถูกมากๆเลยนะครับ ก็อยู่ที่หลักร้อยต้นๆจนถึงหลักร้อยกลางๆเท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้ผมจะนำมาเปรียบเทียบไปดูกันถึงสองรุ่นด้วยกันนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยผมไปดูใน Lazada และ Shopee นะครับ ยอดขายของนาฬิกา smartwatch ทั้งสองรุ่นเนี่ยถือว่าสูงมากๆเลยนะครับ ผมก็เลยสั่งมาแล้วก็มารีวิวแบบเบื้องต้น ให้เพื่อนๆได้รับชมกันว่ามันเป็นแบบไหนแล้วก็ทำไมถึงเขาสั่งกันเยอะมากๆ แล้วก็ใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ แต่หลักๆบอกได้เลยครับว่าตัวนาฬิกาตัวนี้มันสามารถวัดอัตราการเต้นหัวใจได้ วัดออกซิเจนในเลือดได้ วัดความดันโลหิตได้ แต่ความดันโลหิตเนี่ยต้องบอกก่อนว่าอุปกรณ์ตัวนี้มันไม่ใช่เครื่องมือทางการแพทย์นะครับ ไม่สามารถใช้อ้างอิงได้ เป็นแค่วัดเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องของการวัดความดันจริงๆแล้วเนี่ยควรซื้ออุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานจากทางโรงพยาบาลหรือว่าทางแพทย์รับรองจะดีกว่านะครับ วันนี้มาดูกันเลยครับเพื่อนๆ ผมบอกเลยว่าสองตัวนี้เนี่ยไม่ต้องไปซื้อนาฬิกาหรือว่า smartwatch เนี่ยที่เป็นราคาสูงๆแพงๆเนี่ยถ้าเราต้องการออกกำลังกายเบื้องต้นหรือว่าดูแลสุขภาพเบื้องต้นเนี่ยสองตัวเนี้ยผมว่าเอาอยู่นะครับ ตามมาดูนะครับวันนี้รับรองว่าคุ้มค่ามากๆเลยครับ สำหรับตัว smartwatch ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะแบ่งเป็นสองด้านตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่น D20 นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นรุ่น D28 นะครับ ทั้งสองรุ่นนี้ทำไมถึงเอามาเปรียบเทียบและให้ดูกันนะครับ เพราะว่าทั้งสองรุ่นนี้ใช้แอปพลิเคชันเดียวกันนะครับแอปพลิเคชันมีชื่อว่า fitpro นะครับ นี่นะครับ จะเป็นแอปพลิเคชันเดียวกัน ตามคู่มือในนี้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอย่างตัวนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ตรงด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือรุ่น D20 นะครับ ตรงนี้ราคาก็จะอยู่ประมาณตั้งแต่ร้อยต้นๆ จนถึงหลักร้อยกลางๆนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่ว่าแต่ละร้านเนี่ยจะกำหนดขายราคาเท่าไหร่นะครับ ก็เพื่อนๆลองสังเกตดูนะว่าเนี่ยอย่างเช่นเรื่องกล่องนะ กล่องเนี่ยบางร้านก็เป็นแบบนี้ บางร้านก็เป็นแบบนี้ กล่องยังหน้าตาไม่เหมือนกันเลยนะครับสำหรับตัวรุ่น D20 แต่ว่าฟังก์ชันข้างในเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยก็เหมือนกันเลยนะ ทุกอย่างเหมือนกันหมด เห็นไหมครับ สัมผัสเนี่ยก็ไวเหมือนกันเลยนะครับ นี่นะครับ ส่วนที่เห็นอยู่ตรงด้านนี้นะครับ ตัวนี้คือตัวรุ่น D28 นะครับ ซึ่งตัวรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ราคาจะแพงกว่าตัวรุ่น D20 สักนิดนึงนะครับ ก็ประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ บาทประมาณนี้ครับ แต่ว่าหน้าตามันเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะครับ ระหว่างตัวรุ่น D20 แล้วก็ตัวรุ่น D28 นะครับ ว่ามันแตกต่างกันแบบไหนตรงไหนบ้างนะครับ ตัวนี้ D20 ตัวนี้ D28 นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับว่าสิ่งที่มันแตกต่างที่เราเห็นชัดเจนเลยเนี่ย ก็คือว่าตัวรุ่น D28 นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ตัว D28 เนี่ยมันจะมีปุ่มฟังก์ชันเหมือนกับตัว Apple Watch เลยนะครับ เนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับ จะเป็นเหมือนกับตัว Series ห้าเนี่ย ตัว D28 จะเป็นแบบนี้แบบปุ่มเหมือนปุ่มกด แต่ว่าเป็นปุ่มหลอกนะครับ ไม่สามารถกดได้นะครับ ส่วนตัวรุ่น D20 คือตัวนี้ D20 ด้านซ้ายนะครับ ตัว D20 เนี่ยจะไม่มีอะไรเนี่ยผิวเรียบแบบนี้ไปเลย ด้านนี้ก็เหมือนกัน ขนาดก็แทบจะเป็นขนาดเดียวกันเลยครับ ประมาณนี้ ส่วนเวลาถอดชาร์จเนี่ยทั้งสองรุ่นเนี่ยใช้การชาร์จแบบ ยู เอส บี เหมือนกันเนี่ยนะ ตัวชาร์จอยู่ตรงนี้ การชาร์จทั้งสองรุ่นเนี่ยเป็นการชาร์จแบบเดียวกันนะครับ ก็คือเป็นแบบ ยู เอส บี แบบนี้นะครับ ก็เราถอดสายด้านบนออกมาแบบนี้ ก็สามารถเสียบตรงเต้าชาร์จ หรือว่าพอร์ตที่เป็น ยู เอส บี ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ส่วนลักษณะของสายนะครับ สังเกตว่าสายเนี่ยเป็นสายแบบเดียวกันเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับ สายเป็นแบบเดียวเลย ก็ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานของตัว D20 กับตัว D28 กันนะครับ ว่าเป็นแบบไหน นี่ก็สามารถเปลี่ยนหน้าปัดได้ถึง สอง รูปแบบด้วยกันนะครับ เนี่ย นี่คือ D28 นี่ตัวนี้ D20 เห็นไหมครับ เปลี่ยนกลับเรียบร้อย ฟังก์ชันต่อไปก็จะเป็นเรื่องของสเต็ปนับก้าวเดินนะครับ ตัว D20 เนี่ย เวลาเรากดแตะค้างเนี่ย มันจะเข้าไปสู่ในโหมดแบบนี้นะครับ ส่วนถ้าเป็นตัว D28 เนี่ย แตะค้างไปก็ไม่ได้เข้านะครับ ก็จะเป็นหน้านี้ โชว์หน้านี้อย่างเดียวเลย อ่ะ ต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการวัดอัตราการเต้นหัวใจ ถ้าเรากดแตะค้างนะครับ ตัว D20 เนี่ย จะเปลี่ยนเข้าไปอีกหน้าหนึ่ง ส่วนตัว D28 เนี่ยก็เนี่ยครับ จะเข้าไปหน้าลักษณะนี้ ตรงนี้ก็ทำการวัดอัตราการเต้นหัวใจกันนะครับ ประมาณแบบนี้ ตรงนี้เพื่อนๆต้องลองเลือกดูนะว่าชอบแบบไหนระหว่าง D ยี่สิบ หรือ D ยี่สิบแปด ฟังก์ชันต่อไปนะครับก็จะเป็นโหมดของสปอร์ตและกีฬานะครับ กดแตะค้าง ก็จะมีวิ่ง ซิทอัพ กระโดดเชือก ตรงนี้ก็จะมีเหมือนกันเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ Message Message ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่ามันไม่สามารถโชว์ข้อความที่เป็นภาษาไทยนะครับ ตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับเนี่ยผมทดสอบดูแล้วนะครับ ประมาณนี้เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับทั้งตัว D ยี่สิบ และตัว D ยี่สิบแปด นะครับ ก็มีสีให้เลือกนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยตัว D ยี่สิบ นะครับ ก็จะมีสีขาวและสีชมพูแบบนี้ ส่วนตัวนี้เป็นตัว D ยี่สิบแปด นี่นะครับ ก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้ ส่วนราคาสองรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆ ต้องบอกเลยว่าไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ อย่างตัวนี้ก็อยู่ที่ผมบอกร้อยต้นๆ ตัวนี้ก็เหมือนกันร้อยต้นๆถึงร้อยปลายๆ ตัวนี้ก็อยู่ที่ร้านค้าแต่ละร้านนะครับ ว่าเขาจะขายกันกำหนดราคาเท่าไหร่นะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสักร้อยต้นๆจนถึงร้อยกลางๆ ประมาณนี้เท่านั้นนะครับ ตรงนี้ต้องลองเลือกกันดูเองนะครับ ว่าชอบแบบไหนหรือว่าเซอร์วิสหลังการขายของแต่ละร้านเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ตรงนี้ต้องลองเลือกดูนะครับ สำหรับการใช้งานแอปพลิเคชันนะครับ ให้เราดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า fitpro เข้ามานะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวแอปพลิเคชันจะให้เราเข้าสู่ระบบสำหรับตัวผม ผมเข้าไปตรงมุมบนขวามือที่เขียนว่ากระโดดนะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตด้านล่างนะครับ จะมีอยู่สี่หัวข้อนะครับ ให้เลือกข้อสองการตั้งค่านะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะทำการค้นหาระหว่างโทรศัพท์มือถือกับตัว smartwatch โดยการหาชื่อตัว smartwatch นะครับ พอเราหาเจอแล้วเนี่ยให้เรากดคลิกไปตรงชื่อนั้นได้เลยนะครับ ตัวแอปพลิเคชันก็จะทำการ sync มันจะขึ้นว่าสำเร็จสำเร็จจนครบเรียบร้อย เท่านี้เนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อกับตัว smartwatch ได้แล้วนะครับ ตัวนาฬิกาของ smartwatch เองเนี่ยก็จะมีเวลาที่ตรงกับตัวสมาร์ทโฟนของเรานะครับ ที่เหลือฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยเพื่อนๆลองเล่นดูนะครับ จริงๆแล้วไม่ยุ่งยากครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆก็คงเห็นกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับตัว smartwatch นะครับที่ผมแนะนำเนี่ยก็มีด้วยกันสองรุ่นนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่าชอบรุ่นไหนก็เลือกรุ่นนั้นได้เลยนะครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยทั้งสองรุ่นเนี่ยก็ราคาเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันมากๆ แล้วก็มีฟังก์ชันที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันหรือหรือว่าแทบจะเหมือนกันเลยก็ว่าได้นะครับ ก็สามารถเลือกดูได้เลยครับว่าเราชอบรุ่นไหนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชม หากผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยไว้ณที่ด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe ช่อง Multibox เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำงานเล็กๆของผมด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก